วิธีให้ได้ในสิ่งที่ใฝ่ฝัน 1. กล้าฝัน อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต้องกล้าคิดกล้าฝันในสิ่งนั้นก่อน เพราะถ้าอยากรวยแต่บอกกับตัวเองว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ หรืออยากจะสำเร็จแต่คิดว่ามันยากเกินไป ทุนเราก็ไม่มีเรียนมาก็น้อยหัวการค้าก็ไม่มีเพื่อนพ้องก็ไม่มาก แค่คิดแค่นี้ฝันมันก็สลายแล้วล่ะครับ ต้องกล้าคิดว่าคนอย่างเราก็มีสิทธิ์ได้ ถ้าเราตั้งใจจริงทุกอย่างเป็นไปได้ อยากได้อะไรต้องกล้าฝันใฝ่เพราะถ้าไม่กล้าฝันอะไร ไม่มีฝันใดจะให้เห็นว่าเป็นจริง 2. มีปรารถนาอันแรงกล้า ไม่ใช่แค่ความอยากธรรมดา แต่มันต้องเป็นความปรารถนาอันแรงกล้า ถึงขนาดรอเวลาไม่ได้ ต้องทำเดี๋ยวนี้ต้องทำทันที รอช้ากว่านี้ไม่ยอม อยากเห็นความฝันของเราเป็นจริงไวๆ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่มีคำว่าเดี๋ยวก่อน มีแต่เดี๋ยวนี้ หายใจเข้าออกคิดถึงแต่ความฝันนั้นอยู่ตลอดเวลา รู้ว่าตัวเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เท่านั้น ถ้าทำให้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับตัวเองได้เมื่อไหร่ ไม่ว่าฝันอะไรก็มีโอกาสสลายกลายเป็นจริง 3. วางแผนและลงมือทำ ดูว่าต้องทำอะไรหรือทำอย่างไรบ้าง เราถึงจะเข้าไปใกล้ความฝัน แล้วก็แจกแจงมันออกมาว่ามันมีอะไรบ้าง เหมือนกับการหาจิ๊กซอว์ที่จะต่อมันให้เป็นภาพใหญ่ ยังขาดตัวไหนอีกก็หามันใส่เข้าไป เหมือนบันไดที่เราต้องไต่ขึ้นไปสู่ความฝัน เมื่อรู้ว่ามีอะไรที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อให้ความฝันของเราเป็นไปได้ และหลังจากนั้นก็ให้ลงมือทำเพราะที่สำคัญความฝันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนมันก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ 4. มีความสุขระหว่างทาง ให้ทำในสิ่งเล็กๆที่จะนำไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ทำทุกวันอย่างตั้งใจทำต่อเนื่องกันไปไม่หยุดยั้งและวิธีการป้องกันไม่ให้ล้มเลิกระหว่างทางในการนำไปสู่ความฝัน คือมีความสุขสนุกสนานตลอดทางที่ได้ทำมีความสุขทุกทีที่รู้สึกชีวิตมันดีขึ้นกว่าเก่า รู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราขยับเข้าไปใกล้เป้าหมาย แม้ว่าวันนี้ยังไม่เห็นปลายทางที่ฝัน แต่เราก็ยังภูมิใจที่ทุกวันเรายังทำต่อไป ขอบคุณวินัยของตัวเอง เพราะความสุขไม่ใช่แค่การเดินไปถึงเป้าหมายอย่างเดียวเสมอไป แต่ความสุขจะถูกเก็บซ่อนไว้ระหว่างทาง